กัมพูชายื่นคำร้องขอความช่วยเหลือจากสำนักงานสิทธิมนุษยชนอันประเทศไทย ประเภทของความร้องขอเกี่ยวข้องกับการเปิดลำโพงเสียงหลอนคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านตามแนวชายแดนกัมพูชาไทย ซึ่งเสียงนั้นเหมือนเสียงของผีและสุนัขทำให้เกิดความกลัวและความรำคาญในใจของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา CHRC ยื่นคำร้องขอให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสาชาติอันประดับประดานความร้องขอเพื่อประณามสิ่งที่ CHRC คิดว่าเป็นการใช้เสียงรบกวนที่น่าหวาดกลัวและก่อให้เกิดความ รำคาญโดยกองทัพไทย ซึ่งถูกต้องการข่มขู่และคุกคามทางจิตใจต่อพลเรือนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนกัมพูชาไทยคำร้องขอนี้ได้รับรายงานจากผู้คนในชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากเสียงหลอนที่เปิดลำโพง ซึ่งเสียงนั้นเหมือนเสียงของผีและสุนัขทำให้เกิดความกลัวและความรำคาญในใจของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นคำร้องขอนี้ได้รับการตรวจสอบ และการดำเนินการจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสาชาติเพื่อประดับประดานความร้องขอและเพื่อประสบความสำเร็จในการปกป้องสิทธิมนุษยชนให้แก่ชาวบ้านตามแนวชายแดน กัมพูชาไทย